รู้ไหมคะว่า ข้าวหน้าปลาไหลย่างที่เรากินกันในหน้าร้อนแบบนี้ ต้องใช้เวลากว่า หนึ่ง ปี ตั้งแต่การเลี้ยงจนเสิร์ฟบนจาน ไปดูกันค่ะว่า ข้าวหน้าปลาไหลย่างแบบฉบับเกาหลี เขาทำกันยังไงตั้งแต่ต้น
ที่เกาหลี ตลาดญี่ปุ่น อุนากิส่วนใหญ่ ถูกเลี้ยงในระบบปิดแบบ อาร์ เอ เอส ที่ควบคุมอุณหภูมิ ความสะอาด และออกซิเจนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เมื่อโตได้ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย กรัม ฟาร์มจะจับปลาไหลขึ้นมา จากนั้นนำไปแช่ในถังน้ำสะอาดอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อลดกลิ่นดินก่อนเข้าสู่กระบวนการชำแหละ
เมื่อเข้าสู่กระบวนการ ปลาไหลจะถูกตรวจสอบคุณภาพ และถูกคัดแยกไปตามขนาดที่กำหนด
จากนั้นจะนำไปแล่เอาหัวและก้างออก และล้างให้สะอาดก่อนนำเข้าไปย่างในตู้คุมอุณหภูมิ เมื่อได้แล้วนำไปบรรจุเพื่อเตรียมขาย สูตรซอสปลาไหลของเกาหลีเรียกว่ายังยำจัง ใช้โคจูจัง ซีอิ๊วหมัก น้ำตาล กระเทียม น้ำเชื่อมข้าวมอลต์ และเหล้าสาโท ย่างด้วยถ่านไม้ ทาซอสซ้ำๆ จนหนังตึงหอม เนื้อฉ่ำและมันวาว เหมือนเคลือบคาราเมล เสิร์ฟพร้อมข้าวญี่ปุ่นร้อนๆ โรยงา ไข่ แตงกวาดอง สลัด หรือกิมจิเล็กน้อย และที่ขาดไม่ได้คือซุปมิโซะร้อนๆ คนเกาหลีเชื่อว่าการกินปลาไหลในหน้าร้อนช่วยคืนพลัง ลดอ่อนเพลีย และเพิ่มความสดชื่นให้ร่างกาย